ครับ มันพระเดชพระคุณ อ้าวท่านมะโก นำสวดมนต์ให้ย้อน หลังสมาธิไม่ต้อง
ขอเชิญทุกท่านตั้งใจไว้พระนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
น้อง
แต่มันนั่งฝั่งนู้นนะนั่งฝั่งนู้น
มอน ครับในโอกาสนี้เมื่อพระเดชพระคุณองค์ประธานได้พร้อมแล้วขอ เจริญพรเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรพลศรียพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปในฐานะ ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัด โครงการฝึกอบรมด้านกฎหมายสำหรับผู้บริหาร ได้ถวายรายงานและขานรายนามผู้ผ่านการฝึกอบรมเข้ารับเกียรติบัตรต่อองค์ประธานสืบต่อไป
ขอประทานการนมัสการ พระเดชพระคุณพระธรรมสุธี องค์นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เกล้ากับผม รองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุยพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป และรักษาการผู้อำนวยการกองนิติการ สำนักงานอธิการบดี ในนามคณะกรรมการจัดโครงการและผู้บริหาร ที่เข้าร่วมฝึกอบรมทุกรูปทุกคน รู้สึกปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณองค์นายกสภามหาวิทยาลัย ได้เมตตามามอบเกียรติบัตรและให้โอวาทในพิธีปิดโครงการในวันนี้ เกล้ากับผม ขออนุญาตกราบถวายรายงานโดยสังเขปดังนี้ โครงการฝึกอบรมด้านกฎหมายสำหรับผู้บริหาร การเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับผู้บริหารนี้ มหาวิทยาลัยได้อนุมัติให้ดำเนินการโครงการนี้โดยมีวัตถุประสงค์ คือ 1. เพื่อให้ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยในระดับสูง มีการเรียนรู้มีความเข้าใจเนื้อหาและสาระสำคัญของกฎหมายการบริหารงานของมหาวิทยาลัย 2. เพื่อให้ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยได้ใช้กฎหมาย ของมหาวิทยาลัยเป็นเครื่องมือในการบริหารงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และ 3. เพื่อให้ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยสามารถบริหารมหาวิทยาลัยได้อย่างประสบความสำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์และนโยบายที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้ สำหรับกิจกรรมของโครงการฝึกอบรมกำหนดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2559 รวม 2 วัน ณ อาคารหอประชุมมวก. 48 พรรษามหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทั้งนี้ ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้บริหาร เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 89 รูปคน บัดนี้ การดำเนินการโครงการฝึกอบรมด้านกฎหมายสำหรับผู้บริหาร การเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับผู้บริหาร นับว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมแล้ว เกล้ากับผม จึงขอประทานกราบอาราธนาพระเดชพระคุณองค์นายกสภามหาวิทยาลัย ได้โปรดมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้บริหารที่ผ่านการฝึกอบรม ครั้นแล้วได้โปรดให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติและเป็นสิริมงคลสืบไป รายนามผู้บริหารที่เข้ารับเกียรติบัตร พระราชปริยัติสุนทร พระราชรัตนมุนี พระราชวชิระเมธี พระราชปริยัติ พระรัตนมุนี พระศรีวิสุทธิคุณ พระเมธีสุตาภรณ์ พระศรีรัตนมุนี พระสิริรัตนเมธี พระสิริชัยโสพล พระศรีปริยัติธาดา พระครูปริยัติรัตนาภรณ์ พระครูธีระสุตพจน์ พระครูสุนทรสังฆพินิจ พระครูสุตธรรมภานี พระครูกิตติคุณโนภาส พระครูศรีสุนทรสรกิจ พระครูโกวิทอัฏฐวาที พระครูสุนทรธรรมนิทัศน์ พระครูโสพลปริยติสุธี พระครูสิริปริยตยานุศาสตร์ พระมหาสนองปัจโจปการี พระครูศรีสุธรรมนิวิทย์ พระครูสังฆลักษณ์ทรงพันธ์ชยทัตโต พระมหาภัยรัตน์ธรรมทีโป พระมหาโชทัศนีโย พระครูธรรมธรสิริวัฒน์สิริวัฒโน พระครูปรัชพรหมเรศโชติวโร พระมหาสุทิศอาภากโร พระมหาทวินกัลยาณธรรมโม พระมหาสุภรรกิตะธรรมโม พระมหาวิชิต ธีระวังโส พระมหาสุรชัยวราสโพ พระมหาสุมิน ยติกโร พระครูพิสารสรวุฒิ พระมหาสุรศักดิ์ธีระวังโส พระครูวิเนธร สุกรีสุจิตโต พระมหาสาธิตสาธิโต พระมหาประยูรโชติวโร พระแสงเฮืองนรินโท พระมหาอัฏฐพลนริศโร พระมหาไกรสอนโชติปัญโย พระมหาราชันจิตตปาโล พระวิสิตกุลสิริปัญโย พระมหาบัณฑิต ปัณฑิตะเมธี พระมหาปัญญาปัญญาสิริ พระมหาสุภชัยปิยธรรมชโย พระมหาชำนาญมหาชาโน พระมหานรงฤทธิ์ธรรมโสภโน พระมหาปราโมทปโมทิโต พระมหาวิเชียรสิริวัฒโน พระมหาประยงโคสการี พระครูปถัมภ์สุตคุณ นายขวัญตระกูล บุตรทิจักร นายพิทวัฒน์มโนรัตน์ นายสวิทย์มคราช ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิทยาทองดี นายพลพัฒน์แสงสี ดร.วินัยภูมิสุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมจิตขอนวงศ์ นายจักรพงษ์เพนเวียง นายพุทธิพงษ์กันทรส นายดอลล่าเสนา นายอัมพร มณีเนียม นายจารึกสิรินุพงศ์ และ นางสาววิไลวรรณรังสร้อย
เอาละ ขอ อนุโมทนาและ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านผู้บริหาร งานของมหาจุฬาทุกๆท่าน ที่ได้มีการ อบรม ในเรื่อง กฎหมายกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ของเรานั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่โดดเด่น ในบรรดามหาวิทยาลัยทั้งหลายในเวลานี้นะ ไม่มีมหาวิทยาลัยใดหรอกที่จะโดดเด่นเท่ากับมหาจุฬาลงกรณ์ของเรา ถึงแม้ว่า จะสมัยใหม่สักหน่อยแต่ว่า ภูมิฐานอะไรของเรานั้น แน่นเต็มที่ เราจะเห็นได้ว่า ศรัทธาของประชาชน และรัฐบาลก็ยังช่วยสนับสนุนอยู่ โดยเฉพาะที่ดิน ที่เราจะสร้างอาคารสถานตึกเรียนนั้น เรามีอยู่มากมายหลายแห่งด้วยกัน เพราะอะไรจึงมีมากมาย ก็เพราะว่าพวกเราทุกๆท่าน คณะผู้บริหาร ของมหาจุฬาเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกัน เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว คือมหาจุฬานี่เป็นเรือใหญ่ต้องช่วยกันพายช่วยกันจ้ำ ช่วยกันค้ำช่วยกันถ่อ เรือเราจึงจะสำเร็จไปถึงที่จุดหมายปลายทางได้อย่าง สุขสวัสดี เหตุการณ์ทั้งหลาย ทุกวันปัจจุบันนี้ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่มีการ มาประชุม ไม่มีการมาอบรมเราก็จะล้าหลังเพื่อนเขา ถ้าเราหมั่นมาประชุมกันปรึกษาหารือกัน ก็จะทำให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในมหาจุฬาของเราเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ ไม่ล้าหลังใคร ไปอยู่แต่ข้างหน้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าความรักความสามัคคีกันนี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญ ในกิจกรรมหรือว่า ในการงานทั้งหลาย ถ้า เราไม่ร่วมรักสามัคคีหมั่นประชุมกันอะไรกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างรู้ ไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การงานก็ย่อมจะไม่สำเร็จได้ง่ายๆแต่ถ้าเรา ลงเรือลำเดียวกันแล้วอย่างทุกวันปัจจุบันนี้ จะเห็นได้ว่ามหาจุฬาของเรานั้น ไปไกลแค่ไหน ก็เพราะอาศัยที่พวกเราทุกๆท่าน จบไปจากมหาจุฬานี่แหละ แล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้ง เราวิ่งตามมันอยู่ตลอดเวลา ก็จึงทำให้มหาจุฬาของเรานี่ก้าวหน้า ไปข้างหน้าตลอดไป เพราะเวลาสิ่งทั้งหลายแหล่ ที่จะเกิดความดีความงาม กับมหาจุฬาของเราเป็นส่วนรวมนั้น ก็ต้องอาศัยพวกเรา อาศัยพวกเรานี่เป็นหลักสำคัญ คนเรานั้น ถ้าไม่มีหลัก วิชาความรู้ ก็เหมือนกับปูไม่มีขา ปูมันมี10 ขานะ ตามันไม่เคยเห็นอะไรหรอกมันไปมันได้นะ เขาเรียกว่าจับปูใส่กระด้งนะมันไม่อยู่เฉย มันก้าวหน้าคลานมันไปเรื่อยๆไป คนเราก็เช่นเดียวกันนะ ไม่มีความรู้ไม่มีวิชา ก็เหมือนกับขาไม่มีของปูนั่นแหละเพราะฉะนั้นที่เรา เจริญก้าวหน้าก็คือด้าน วิชาการ วิชาการจะเกิดขึ้นได้ก็อาศัย ความร่วมรักสามัคคี ของหมู่พวกเรานี่ ประชุมกันปรึกษาหารือกัน ว่างานนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้จึงจะก้าวหน้าทันโลกเขา แต่ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ไม่รู้ไม่ชี้แล้วผลดีจะอะไรมันจะเกิดขึ้น พุทธเจ้าจึงบอกว่าให้มันประชุมกันเนืองนิด เป็นกิจกรรมสำคัญ ขาดตกบกพร่องอะไรเรามาเพิ่มเติมกันได้ เพราะเราคุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ ก็ลำบากเหมือนกัน การงานมันไม่ก้าวหน้า มันมีแต่ความคิดแต่เฉพาะตัว ไม่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันแต่เรามีการปรึกษาหารือประชุมกันอยู่บ่อยๆอย่างนี้นะครับ เราสามัคคีร่วมรักสมัครสมานกัน วิชาการอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆ เรารู้แต่เพื่อนฝูงเรายังไม่รู้ แต่เรามีการมาประชุมอย่างนี้เราก็บอกกันได้ แนะนำกันได้ เพราะฉะนั้นพวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วดังกล่าวนั้น มหาจุฬาของเรานั้นจึงจะก้าวหน้าไปไกลกว่านี้ ผมก็หวังและก็อยากจะเห็น พระสังฆาธิการคณาจารย์ทุกๆแขนงของมหาจุฬาเหล่านี้ ได้มีความรู้ใหม่ๆตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่ประมาทนะเรามีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้านวิชาการก็ดีกิจกรรมอย่างอื่นๆใดก็ดีฮะ เราร่วมด้วยช่วยกัน เหมือนกับลงเรือลำเดียวกันแล้วถ้าเราไม่ช่วยกัน พายช่วยกันจ้ำช่วยกันค้ำช่วยกันถ่อแล้วมันก็จอดไม่มีที่แจวอยู่นั่นแหละแต่ถ้าเราร่วมรักสมัครสมานสามัคคีกันนี่เรือเราก็ถึงที่จุดหมายปลายทางได้เร็ว ขึ้นเพราะอะไรเพราะพวกเราทุกๆท่านเนี่ย เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็มาเป็นครูบาอาจารย์สนองงานของมหาจุฬา เพื่อความก้าวหน้า ความเจริญ ในเรื่องการศึกษาของมหาจุฬาเราผมขออนุโมทนาและขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันทำให้ ฐานะ ของมหาจุฬาของเราเนี้ย เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปสิ่งใดที่พวกเรา ยังไม่รู้ก็ควรจะได้รู้เพราะอาศัยความรู้ จากครูบาอาจารย์ที่ท่าน แนะนำพร่ำสอนมาและเราก็นำเอาสิ่งเหล่านี้ ไปเผยแผ่อย่างลูกศิษย์ลูกหาของเราต่อไปก็หวังได้ว่ามหาจุฬาของเรานั้น คงจะไม่อยู่เพียงแค่นี้หรอกครับ จะต้องเจริญก้าวหน้ายิ่งไปกว่านี้ในวันข้างหน้าสุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกๆท่าน ที่ได้มารับการฝึกฝนอบรมในด้านวิชาการ ขอให้ทุกๆท่านจงเจริญก้าวหน้า โดยสมความปรารถนาของ มหาวิทยาลัยเราทุกๆท่านโดยการเถิน มีอะไร นะ
ถวายของ